สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูเงินบำนาญชราภาพนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่ส่งประกันสังคมมาแล้ว สิบแปด ปีหรือ สองร้อยสิบหก เดือนนะคะ ว่าจะได้รับเงินบำนาญที่เท่าไหร่วันนี้คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่ต้องการทราบข้อมูลดังกล่าวนะคะ สำหรับการตรวจสิทธิ์กรณีชราภาพนะคะ จะได้รับบำนาญเมื่อส่งประกันสังคมครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะคะ ความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต้องลาออกจากงาน นายจ้างแจ้งออกจากประกันสังคมให้เรียบร้อย ถึงจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะสิ้นสุดเมื่อไปแจ้งออกที่สำนักงานประกันสังคมนะคะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ก็ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์กรณีบำเหน็จหรือบำนาญได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูฐานเงินเดือนที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญของประกันสังคมนะคะ ฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต่ำสุดจะอยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่ว่าจะได้รับเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน ก็ใช้ฐานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ต่อมาเราจะมาดูอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ ให้เราเริ่มนับตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ เพราะกองทุนชราภาพจะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้นก็จะเริ่มนับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมานะคะสำหรับอัตราร้อยละเมื่อส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีจะเริ่มที่อัตราร้อยละ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็บวกเพิ่มปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับวันนี้เราจะดูที่ สิบแปด ปีจะอยู่ที่อัตราร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ นะคะ เมื่อเราทราบฐานเงินเดือน เมื่อเราทราบอัตราร้อยละ เราก็จะมาดูหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะเราใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมไม่ใช่ฐานเงินเดือนอย่างเดียวนะคะ ต้องเป็นฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมนะคะ ว่านายจ้างใช้ฐานไหนนะคะ ฐานสูงสุดก็คือไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เฉลี่ย หกสิบ เดือนก่อนรับบำนาญคูณเข้าไปอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ สำหรับตัวอย่างในวันนี้จะเริ่มที่ อัตรา หนึ่งหมื่น บาทคูณเข้าไปนะคะ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับส่งมาแล้ว สิบแปด ปีนะคะ เงินบำนาญก็จะได้รับอยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับเงินบำนาญชราภาพเมื่อส่งครบ สิบแปด ปีเต็มจะได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าฐานค่าจ้าง สี่พันแปดร้อย บาทก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท ฐาน หกพัน ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ฐาน หกพันห้าร้อย ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ฐานที่ เจ็ดพัน ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท ฐานที่ เจ็ดพันห้าร้อย ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ฐานที่ แปดพัน ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ฐานที่ แปดพันห้าร้อย ก็ สองพันแปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ฐานที่ เก้าพัน ก็ สองพันสองร้อยห้า บาท ฐานที่ เก้าพันห้าร้อย ก็ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ฐานที่ หนึ่งหมื่น ก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ฐานที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ก็ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ฐานที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็คือ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท ฐานที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็คือ สองพันแปดร้อยสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ฐานที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็คือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ฐานที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ก็คือ สามพันหกสิบสองจุดห้าศูนย์ ฐานที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ก็คือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ฐานที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็คือ สามพันสามร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ ฐานที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็คือ สามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ฐานที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ก็คือ สามพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ และฐานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อส่งครบ สิบแปด ปีเต็มก็จะได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สำหรับตารางนี้นะคะ เป็นตารางเงินบำนาญชราภาพเมื่อส่งครบ สิบแปด ปีเต็ม จะได้เงินบำนาญเท่าไหร่เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้กับผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า หรือ สำหรับท่านอื่นที่ต้องการทราบว่าการเป็นผู้ประกันตนจะได้เงินบำนาญเท่าไหร่ ก็สามารถดูที่คลิปนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ